มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะได้มีการจัดพิธีลงนามถวายพระพรและพิธีเจริญพระพุทธมนต์รวมไปถึงพิธีจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัฒนารัตนพรหมรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโดยประธานในพิธีได้มีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระฉายาลักษณ์ค่ะ
จากนั้นนะครับได้นำคณาจารย์เจ้าหน้าที่บุคลากรและนักศึกษาร่วมสวดมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระวรกายที่สมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ว